สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับอาจารย์เจมส์นะครับสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับซึ่งพื้นที่นี้ก็จะเป็น สหกรณ์ลับแลไฮโดรฟาร์มนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ปลูกเมลอนนะครับวันนี้ก็พบกับอาจารย์เจมส์ครับผมอาจารย์เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์เจมส์แปลงนี้นะครับก็
ครับผม
ลูกสวยเลย
ครับผม
นะครับผมอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับอาจารย์เจมส์
พันธุ์กนกการครับ
พันธุ์กนกการคือลูกเขาจะเป็นสีเหลือง
สีเหลืองเนื้อส้มนะครับ
เนื้อส้มนะครับก็
พันธุ์กรอบหวาน
กรอบหวานนะครับก็ระยะนี้อันนี้อายุได้กี่วันแล้วครับอาจารย์
ห้าสิบแปดวันครับ
ห้าสิบแปดวัน ก็อายุของเขาจริงๆกี่วันนะครับที่สามารถเก็บเกี่ยวได้
หกสิบห้าวันครับ
หกสิบห้าวันนะครับก็ ตอนนี้ก็คือเริ่มหวานแล้วอาจารย์
เริ่มหวานแล้ว
เจมส์ก็เริ่มเช็คแล้ว
ใช่ครับ
นะครับความหวานอยู่ที่เท่าไหร่
สิบสี่ถึงสิบห้าบิกครับ
สิบสี่ถึงสิบห้าบิตนะครับก็อันนี้ก็คือถือว่า ตรงกับความต้องการของตลาดแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับถ้าหวานมากกว่านี้ก็อาจจะ ตลาดไม่ต้องการเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับครับก็หลังจากนี้อาจารย์เจมส์จะต้องทำยังไงต่อครับผมช่วงทำหวานเนี่ยคือทำยังไง
ก็เริ่ม ก็คือ
ครับ
เบาน้ำครับ รดน้ำ
ครับ
นู่นนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็จะมาหลีใบแต่งใบแล้วครับ เพื่อความสวยงาม
อืม
ครับผม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือคือระยะนี้ใบเนี่ยไม่ไม่มีความจำเป็นละ
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่ามันดึงสารอาหารไปแล้วนี่ครับ
สามารถเอาออกได้เลย
ใบมันจะเหลืองๆซีดๆอย่างนี้ครับ
อ่าก็คือ
คือได้รับสารอาหารได้เต็มที่
เต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
นะสหกรณ์ลับแลไฮโดรฟาร์มเรานะครับเราปลูกด้วยทราย
ครับ ปลูกด้วยทรายครับ
อ่านี่แล้วก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยทางระบบน้ำ
ครับผม ครับผม
โดยใช้ปั๊มอัตโนมัติ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยยังไงครับอาจารย์เจมส์
ปุ๋ย เอ บี ครับ
ปุ๋ย เอ บี ก็คือปุ๋ยไฮโดรโปนิกด้วย
ใช่ ปุ๋ยไฮโดรโปนิกปลอดสารครับ
อืมปลอดสารด้วย
ครับผม
นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ อาจารย์เจมส์ตอนนี้คือ เมลอนของเราเนี่ยเราสังเกตยังไงถึงจะเก็บ
ว่าเกรดแก่ไหม
ว่าสามารถสามารถเก็บได้แล้วนอกจากความหวานที่เราเราเราเทสเป็นลูก
ให้สังเกตที่
นะครับ
ที่ขั้วขั้วมันครับ
อ่า
อ่ะ อย่างนี้นะครับ เช่นนี้ครับ ขั้วขั้วตรงหัวมันนะครับ มันจะขึ้นแตกลายนะครับคือว่าอันนี้คือสุกแล้วแก่แล้วครับ
อ๋อ สามารถเก็บทานได้เลย
แล้วให้สัง ใช่ แล้วให้สังเกตที่ตูดครับ
ครับผม
ตูดมันจะบานบานนี้ครับ
อืมครับแล้วก็ผมสังเกตนิดนึงก็คือจะมีอ่า mark ไว้มีสีม่วงมีสีแดง
อ่า ครับผม
นะอันนี้คืออะไรครับอาจารย์เจมส์
อันนี้คือ สีประจำวันที่เราผสมเกสรครับ ว่าอันไหนจะเก็บก่อนหรือเก็บหลังครับ
อ๋อ อ่าอันนี้คือเรา mark ไว้เพราะว่า
วันเสาร์สีม่วง
อ่านี่คืออ่าคือวันเสาร์
คือวันเสาร์ครับ
อ่าที่เราที่อาจารย์เจมส์ได้
ได้ผสมเกสร
ได้ผสมเกสรเอาไว้นับตั้งแต่วันที่ผสมเกสร
ใช่ครับ ใช่ สามสิบห้าวัน
อืม ครับผม
ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ครับ
อันนี้ที่ผมเข้ามานะครับสังเกตก็คือทั้งโรงนะครับมีความเป็นระบบอ่ะมีความเป็นระเบียบ
ครับผม
นะครับตั้งแต่เชือก นะครับเชือกอ่าการจัดวางเชือกแล้วก็การจัดวางเถา
นี่ ใช่ครับ
ของเมลอนนะครับเป็นแนวทางที่ทางเดียวกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็การระบบวางระบบน้ำนะครับก็เป็นระบบระเบียบอาจารย์เจมส์เนาะ
เป็นเป็นระบบเดียวกัน
แล้วก็อ่ามี แล้วก็สังเกตต้นเนี่ยก็คือสมบูรณ์มากเลยตั้งแต่ใบ
ใบเขียว
ใบเขียวใบล่างจนถึงถึงยอดเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็การพันยอดข้างบนนี่ก็จะมีการเทคนิคนี้อาจารย์เจมส์เนาะ
การพับยอดครับเพื่อไม่ให้มันโน้มมันหักงอครับ
ครับ อ๋อแล้วก็ให้ไปทางทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับให้หันไปทางที่ทางเดียวกัน
นะครับ แล้วก็สังเกตอีกอย่างคือการปลูกเมลอน
ครับผม
นะครับก็คือปลูกไว้ต้นละหนึ่งลูกเท่านั้นเอง
ต้นละหนึ่งลูกครับผม
อืมแล้วก็
แต่ตอนผสมเกสรเราจะเอาไว้แค่สามลูกนะครับ
ครับ
เพื่อเราจะดูว่าลูกไหนมันสมบูรณ์และติด
ครับ
เผื่อไว้เผื่อกันเพื่อตอนที่เราผสมเกสรนั้นไม่มันมันไม่ติด
ครับ
ครับผม
ก็คือผสมอ่าไว้สามลูกก่อน
สามลูกก่อน
แล้วก็เลือกเอาลูกที่สมบูรณ์ที่สุด
ใช่ครับ
อืม
ให้เหลือแค่ลูกเดียว
แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือแนวแนววางลูกนะครับก็คือเห็นไหมก็
จะอยู่ในข้อเดียวกันแขนงที่แปด
อ่าอยู่ในข้อเดียวกัน
อันนี้ผมเอาไว้ที่แขนงที่เก้านะครับ
อ๋อ อ่าก็คือการนับแขนงจากจากจากข้างล่างมาเรื่อยๆนะครับพอแขนงแขนงที่แปดถึง
ใช่ครับ แขนงที่เก้าใช่ครับ
ถึงเก้านะครับก็สามารถผสมเกสรได้
ใช่ครับ
ครับแปลงนี้สามารถเก็บและก็จำหน่ายให้กับทางลูกค้าได้แล้ว
ได้แล้วครับ
ท่านที่ชื่นชอบในรสชาติของเมลอนนะครับก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยช่วงนี้
อ่า ได้เลย ได้เลยครับ
นะครับเป็นพันธุ์กนกการ
ใช่ครับ
ที่มีความหวานกรอบ
กรอบ
นะครับแล้วก็ถือว่าถูกใจหลายๆคนเลย
ครับผม ใช่ครับ
นะเพราะเราจำหน่ายมาแล้วตอนนี้คือสองโรงนี่คือโรงที่สาม
สองลงแล้ว อันนี้ลงที่สามแล้วครับ
นะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็สั่งซื้อมาได้เลยที่สหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดทุกสาขาเลย
ทุกสาขาเลยครับ
นะครับหรือว่าจะมาเยี่ยมชมมาถ่ายรูป
อ่า ได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือสามารถเข้ามาในในแปลงได้แล้ว
ได้แล้ว
นะครับเพราะว่าถึงระยะการเก็บเกี่ยวแล้วแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้อนุญาตให้เข้าเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกมาเราก็กลัวเรื่องโรคต่างๆแมลงต่างๆเพลี้ยไฟที่จะเข้ามาในโรงแต่ว่าแปลงนี้นะครับถือว่าเป็นแปลงที่สวยละเพราะว่ามีทั้งรูปเมลอนสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปนะครับเซลฟี่นี้สวยแน่นอนเลยอาจารย์เจมส์เนาะแล้วก็มาที่สหกรณ์ลับแลไฮโดรฟาร์มของเราอาจารย์เจมส์ก็จะคอยให้ความรู้ให้ข้อมูลดีๆด้วยอาจารย์เจมส์เนาะตอนนี้เมลอนตอนนี้ขายอยู่ที่กิโลเท่าไหร่ครับอาจารย์เจมส์
แมลง ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม กิโลละร้อยครับ
กิอ่ากิโลละร้อย
ครับผม
นะครับแล้วก็ลูกนึง
ลูกหนึ่งตก ตกอยู่ที่สอง สองกิโล
ประมาณสองกิโลนะครับก็เฉลี่ยแล้วก็ลูกสวยๆเงี้ยครับก็ประมาณสองกิโลก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยบาท
สองกิโลครับผม สองร้อยบาท
นะครับก็ท่านใดที่อยากลองชิมอ่าเมลอนจากสหกรณ์ลับแลไฮโดรฟาร์ม
ครับผม
นะครับซึ่งปลูกที่อำเภอลับแล
ครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้เลย
ได้เลย
นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์เจมส์มากนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับผมขอบคุณครับอาจารย์เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ